เอา มาดูช็อตนี้นะครับผม เอา เอาเอานี่มานี่แล้วมานี่แล้วเออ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 นั่น นี่ <laughs> ปลาบึกนะครับตัวนี้ตัวไม่ใหญ่นะครับโลกว่านะครับผม นี่
ปลาหมึกกับปลานี่เขาเขามองกันยังไงอะ
<laughs> ไม่รู้เลยผมก็เรียกเรียกไปงั้นแหละ
ปลาบึกกับปลาสวายมันเขามองกันยังไง
ตามันจะต่ำ
ตามันจะต่ำแล้วมีมีหนวดใช่ไหม
ตาตาต่ำปลาบึก
อะไรตัว
ถ้าเทโพก็ดูหาง
และอันนี้มันปลาบึกหรือปลาสวาย
ปลาบึกครับผม
ปลาบึกนะ
ครับ บึกครับตาตาจะต่ำมาข้างล่าง
อ๋อตามันจะต่ำเขียวแต่ง่ามมันเนี่ยเอากระสอบขึ้นมา
นี่ครับ เอา
โอ้ยไม่ใช่สองไม่ใช่
นี่ครับผมกำลังสู้กันต่อนะครับผม
บอบอมา อันนี้เลยข้าจะไปเชี่ยเขา
เชื่อเขายังให้กำลังใจ
<laughs> นอนอให้กำลังใจ
จ้าให้กำลังใจ
อ่านะเมื่อกี้เขาชี้เป้าแล้วมาดูครับชี้เป้าแล้วได้อะไรครับผม <laughs> เอ้ย ดึงดึงไหมลุงดึงไหมเต้ เดี๋ยวดูครับผมเมื่อกี้เขาชี้เป้านะครับ บอกว่ามันว่ายไปตรงนี้ว่ะ เอา เปิงถอยได้เนาะ อืม โอ้หลุดไปแล้วนะครับ หลุดเลย ดอลมาเลย นู นี่ช็อตเด็ดของเท
บ้าบ่ไปลูกยังเขาหึ นั่นลงไปจับนี่
เคยดิ
บ้านพวกนี้ให้เข้าไปก่อน
โอ้อะไม่เป็นไรครับผม ตาว่าหลุดไปแล้ว นี่นี่พี่น้องโอ้ นี่ครับดินกระจายเลยน้ำกระจายเปรียด โอ้ น้ำไม่พอโคลนนี่แหละ อ่ะไปพี่น้องไปต่อนะครับผม <laughs> นี่ครับผมบรรยากาศนะครับหว่านแหนะครับบ่อลุงโพกฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ให้มาล่าปลาบึกออกนะครับผม อู้ดูทางนี้เนาะ อือ นู่
ได้สิบตัว
ปลาบึกได้สิบตัวแล้วบ่ เกินคุ้มแล้วพี่น้องระวังแหขาดแล้วมันหลุดไปทางนู้นเด้อ
อยากให้มันขาดขาดไป
เอาดูนะ นู่นนะเก็บไปแล้วดูนะโอ้ยมาไม่ทันได้กี่ตัวพี่
ได้ดุกยักษ์อยู่สามสี่ตัวครับ
อ่านะครับ ยอดนะครับสู้กันต่อเด้อนะครับผม